ทำไมใช้เมล็ดกาแฟตัวเดิม ปรับเบอร์บดเท่าเดิม กดทำทุกอย่างเหมือนเดิม แต่อีกวันหนึ่งกาแฟไหลไม่เหมือนเดิม อร่อยกับบอย สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นกับการทำกาแฟของเรานะครับ ซึ่งปัญหานี้นะครับผมเจอบ่อยมากนะครับ ทั้งลูกศิษย์ที่มาเรียนในคลาสกาแฟกับผมนะครับ แล้วก็หลายๆคนที่ inbox เข้ามาสอบถามนะครับ ว่าทำไมเราใช้เมล็ดกาแฟตัวเดิม ปรับเบอร์บดก็เหมือนเดิมนะครับ เท่าเดิมเลย แต่ว่าชงกาแฟแล้วออกมารสชาติไม่เหมือนกัน หรือลักษณะการไหลของน้ำเนี่ยไม่เหมือนกันเลยสักครั้งสักวัน วันนี้เรามาเรียนรู้แล้วก็แก้ไขปัญหานี้กันครับ แต่ก่อนจะไปพูดถึงปัญหานะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือ นี่ครับ ขออนุญาตฝากนะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ อยากที่จะศึกษาเรียนรู้เรื่องการทำเครื่องดื่ม การทำกาแฟนะครับ ผมมีหนังสือเล่มนี้นะครับ ที่ผมเขียนขึ้นมาเอง หนึ่งร้อยหนึ่ง สูตรเครื่องดื่มเปิดร้าน ชงได้ตั้งแต่รถเข็นยันคาเฟ่เลยแหละ ใครที่กำลังเป็นมือใหม่แล้วก็สนใจเรียนรู้ศึกษาเรื่องการทำกาแฟการทำเครื่องดื่มเนี่ย บอกเลยว่าเล่มนี้มีครบนะครับ แนะนำสูตรกาแฟ แนะนำสูตรเครื่องดื่มทั้งโกโก้ชาเขียวชาเย็น แล้วก็อีกสารพัดเมนูที่สามารถนำไปต่อยอดเปิดร้านได้นะครับสำหรับแฟนช่องอร่อยกับบอยเนี่ยต้องบอกว่ามีราคาพิเศษส่วนลดให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ inbox เข้ามาทางเพจอร่อยกับบอยได้เลยนะครับ หรือว่าคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงปัญหากันเลยนะครับ ที่ผมจั่วหัวไว้ที่ปกคลิปนะครับ ทำไมถึงบอกว่าเป็นการชงไล่ลูกค้านะครับ มือใหม่หลายๆคนนะครับ ตกม้าตายตรงนี้ เพราะว่าชงกาแฟแต่ละครั้งเนี่ยไม่เคยได้เหมือนเดิมสักครั้งนะ เป็นเพราะอะไรนะครับ ทั้งๆที่ใช้เมล็ดกาแฟตัวเดิม ใช้กาแฟยี่ห้อเดิม ก่อนอื่นนะครับ ข้อแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่ากาแฟเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลง ตัวเองในทุกๆวันนะครับ พูดง่ายๆก็คือแต่ละวันเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ปฏิกิริยาทางเคมีนะครับ ในตัวเมล็ดเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปทุกๆวันเลย เพราะว่าเมื่อเราแกะออกจากถุงนะครับ กาแฟมันก็จะมาสัมผัสกับอากาศกับอุณหภูมิกับความชื้นที่อยู่ภายนอกทั้งหมดนะครับ ชื้นมากน้อยอะไรก็แตกต่างกันไปแต่ยังไงเนี่ยกาแฟก็เปลี่ยนไปแน่นอน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องมาตั้งช็อตกาแฟในทุกๆเช้านะครับ เวลาถ้าใครมาเรียนในคลาสเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ อย่างน้อยครึ่งวันหรือ สาม ชั่วโมงแรกเนี่ยทุกคนจะต้องเรียนรู้เรื่องการตั้งช็อตกาแฟให้เป็นตั้งช็อตให้ถูกต้อง ซึ่งปัญหาที่พบก็คือ หลายคนนะครับตั้งช็อตกาแฟไม่เป็น ตั้งช็อตกาแฟไม่เป็นไม่พอนะครับ ยังไม่มีตาชั่งนะครับ ไม่มีอุปกรณ์อะไรใดๆที่จะช่วยในการทำงานเลยนะครับ ผมเน้นย้ำเสมอเลยนะครับว่าเราจะต้องมีตาชั่งนะครับ ตาชั่งดิจิตอลหนึ่งตัวนะ เป็นอย่างน้อยนะ เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าในการทำกาแฟของเราแต่ละครั้งเนี่ย เราใส่กาแฟไปเท่าไหร่นะ แล้วก็น้ำกาแฟมันจะไหลออกมาเท่าไหร่ตามที่เราต้องการไหม แล้วเราจะปรับเปลี่ยนปัจจัยต่างๆได้ยังไงนะครับ บ่อยครั้งนะครับที่หลายคนเนี่ย บดกาแฟออกมานะ คิดว่าเบอร์บดก็ใช้ได้แล้วนะครับ เบอร์บดก็ใช้ได้แล้ว อย่างถ้าใครที่ไม่มีตาชั่งนะครับ กดกาแฟไปปุ๊บเนี่ยก็จะใช้ความรู้สึกนะ ความรู้สึกกะปริมาณนะครับ พอ เอ่อคิดว่าประมาณนี้คงจะได้พอดีแล้วก็ใช้มือปาดนะครับ บางทีก็ไปฟังใครมาไม่รู้นะครับ สอนกันมาผิดๆนะ ก็ใส่ผงกาแฟเข้าไปเถอะให้พูนๆแล้วก็ปาดให้พอดีแล้วก็แถมนะ ซึ่งคำว่าปาดให้พอดีเนี่ยมันมันบอกไม่ได้จริงๆนะครับ กาแฟคั่วอ่อนก็อย่างหนึ่ง กาแฟคั่วเข้มก็อีกอย่างหนึ่ง มันไม่มีทางเท่ากันได้เลยสักครั้ง ฉะนั้นผมถึงเน้นว่าให้ใช้ตาชั่ง เพราะเราจะได้ตั้งช็อตกาแฟได้นะครับ ทีนี้ตอนเปิดร้านตอนเช้านะ สิ่งที่ไม่ควรทำที่สุดเลยนะครับ ก็คือช็อตกาแฟช็อตแรกในตอนเช้า ห้ามขายให้ลูกค้าเด็ดขาดนะครับ ช็อตแรกหรือว่าอาจจะเป็นช็อตที่สอง เพราะว่าอะไร บางทีบางคนเพิ่งมาเปิดร้านเครื่องเพิ่งจะร้อนได้ที่พอดีนะครับ เอาลูกค้าเข้าก็กดกาแฟแล้วก็ ขายให้ลูกค้าทันทีนะครับ ในช็อตแรกช็อตนั้นเลยก็ปรากฏว่ามันอาจจะดีหรือว่ามันอาจจะไม่ดีก็ได้นะ โดยปกติแล้วเนี่ยมันไม่ดีแน่นอน ทุกเช้าเราจะต้องตั้งช็อตกาแฟซะก่อนนะครับ แล้วก็ช็อตแรกเนี่ยมันไม่เคยได้ดีเลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีทางที่มันจะออกมา perfect หรือว่าได้รสชาติที่ดี เพราะว่ากาแฟเนี่ยเปลี่ยนทุกวันอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ กาแฟเปลี่ยนไปทุกวัน ทีนี้วิธีการตั้งช็อตทำยังไงนะครับ นอกจากที่เราจะมีตาชั่งแล้วเรายังต้องมีนาฬิกาจับเวลาด้วย อย่างตาชั่งตัวนี้ที่ผมยกตัวอย่างให้ดูที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ สามารถ จับเวลาได้ด้วยนะ ก็สะดวกนะครับ ทีนี้เรามาตั้งช็อตกันเลยนะครับ โดยการนำ ด้ามชงนะครับ ไปวางไว้บนตาชั่งกดเปิดเครื่อง เพื่อให้น้ำหนักเป็นศูนย์นะครับ น้ำหนักเป็นศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะ บดกาแฟออกมา นะครับบดกาแฟออกมาแล้วเราก็ลองมาชั่งดูว่าน้ำหนักกาแฟที่เราบดออกมามันได้เท่าไหร่นะครับอย่างตอนนี้อยู่ที่ สิบแปดจุดเจ็ด กรัมนะซึ่งเยอะเกินไปนะครับเพราะว่าดูลักษณะของผงกาแฟที่ออกมานะค่อนข้างฟูมากพอสมควรนะครับก็ให้เราตักออกมานะครับอาจจะตักแบ่งใส่ถ้วยเอาไว้ทีนี้เมื่อเราแบ่งกาแฟออกเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมมีกาแฟอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า กรัมเราก็จะเกลี่ยกาแฟ นะ ซึ่งถ้าใครมีที่เกลี่ยกาแฟนะครับก็ ใช้ตัวเกลี่ยกาแฟนะซึ่งปกติเนี่ยเราก็จะเอาวางตรง ขอบโต๊ะนะครับ นี่นะครับวางที่ขอบโต๊ะแบบนี้นะ ครับ นะกาแฟก็จะ เรียบ เราก็จะใช้ tamper นะครับ กดลงไปนะ เวลาจับ tamper นะครับให้เราจับในลักษณะแบบนี้นะครับใช้สองนิ้วคีบ นะแล้วก็ที่เหลือนะครับก็กำที่ด้าม tamper นะ tamp ลงไปตรงๆแบบนี้ตั้งข้อศอกขึ้นนะครับ อย่า tamp แบบนี้นะ นะครับถ้า tamp แบบนี้เราจะไม่รู้เลยว่ากาแฟที่เรา tamp มันเอียงหรือมันตรงแบบไหนนะครับถ้าเราใช้สองนิ้วนี้จับเราก็จะสามารถเช็คได้นะว่ากาแฟมันตรงหรือมันเอียงนะครับ tamp ให้ตรงนะครับไม่ต้องกดแน่นนะครับบางคนบอกว่าต้อง tamp แน่นๆอะไรเงี้ยจริงๆแล้วแค่พอตึงมือไม่ต้องแน่นมากไม่ต้องไปอัดไปโยกเยอะนะ tamp เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะ ก่อนที่จะนำด้ามชงใส่เข้าไปในหัวชงนะครับให้เรากดล้างหนึ่งครั้ง เราเรียกว่าเป็นการฟลัดน้ำนะครับเพื่อล้างหัวชงแล้วก็เตรียมอุณหภูมิหัวชงให้พร้อมล้างสิ่งสกปรกที่อยู่ตรงหัวชงคราบกาแฟที่ติดอยู่นะครับ โอเคตอนนี้ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะ จากนั้นนะครับให้เราวางตาชั่ง นะวางตาชั่งแล้วก็ แก้ว ที่เราจะใช้ตวงกาแฟนะครับวางตาชั่งลงไปแล้ว วางแก้วไปแล้วให้กด เซตปุ่ม นะครับให้กดเซตน้ำหนักให้เป็นศูนย์นะ อ่ะทีนี้ให้เรากด ทำกาแฟนะครับกดให้กาแฟไหลออกมาแล้วก็พร้อมกับจับเวลาครับ เมื่อสักครู่นะครับเราได้กาแฟ สี่สิบ กรัมนะในระยะเวลาประมาณ สามสิบ วินาที ซึ่งก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่ามันดีหรือมันไม่ดีมันใช้ได้หรือยังใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าดูลักษณะการไหลของน้ำก็ค่อนข้างโอเคนะ น้ำไหลเป็นเส้นเล็กๆนะครับ คือถ้าดูในเบื้องต้นก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ระยะเวลาบวกลบเล็กน้อยนะครับ ประมาณ ห้า วินาที แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ทักษะการชิมคือสิ่งสำคัญที่สุดครับ เมื่อเราได้เอสเปรสโซ่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งช็อตเรียบร้อยแบบเมื่อสักครู่นะ ให้เราชิมดูครับ เมื่อเราชิมแล้วเราก็จะพอรู้นะครับ แล้วก็จะจำได้ยิ่งถ้าใครที่เปิดร้านขายแล้วใช้เมล็ดเดิมทุกครั้งนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ก็จะยิ่งทำให้เรา จับรสชาติได้ง่ายขึ้น ทำให้เราจำรสชาติได้แม่นยำขึ้นนะครับ เมื่อเราตั้งช็อตเสร็จแล้วให้เราชิมนะครับ ซึ่งทักษะการชิมอันนี้ต้อง บอกว่าต้องอาจจะต้องมีการเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ เรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนเพิ่มเติมไม่สามารถบอกผ่านทางคลิปได้นะ ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำนะครับ ถ้ามาถ้ามาเรียนก็จะให้นักเรียนได้ลองชิม แล้วก็ลอง บอกรสชาติว่ามันเป็นยังไงมันขาดอะไรไปบ้าง บางทีมันหวานมันเปรี้ยวมันขม มันฝาด ถ้าชิมแล้วรสชาติมันยังไม่โอเคก็ให้เรามาปรับ ปัจจัยอื่นๆนะ เบอร์บดอาจจะละเอียดไป อาจจะหยาบไปนะครับ ใส่ผงกาแฟมากไปน้อยไป คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อรสชาติของกาแฟทั้งสิ้นครับ นี่คือเหตุผลที่เราไม่ขายช็อตแรกนะครับ เพราะว่ามันจะดีไม่ดีหรือว่ามันเข้าที่หรือยังก็ยังไม่รู้ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่เปิดร้านก็ลองนำวิธีนี้ไปปรับใช้นะครับ นำไปลองทำตามดูแล้วกันนะ ส่วนการ ชิมอย่างที่บอกครับ ต้องลองฝึกลองจำนะครับ ว่ารสชาติกาแฟของเราเนี่ยมันมีรสชาติยังไง มี character ยังไงนะครับ มันมันหวานมันขมมันเปรี้ยวมากน้อยแค่ไหน อันนี้ต้อง ต้องลองชิม เห็นไหมครับว่ากาแฟเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวนะ ไม่ใช่แค่ซื้อเครื่องชงมาซื้อเมล็ดมาซื้ออุปกรณ์มาแล้วก็มาทำได้เลยนะครับ ทุกครั้งที่ทำนะเราก็จะต้องฝึกฝนครับแล้วก็ยิ่งถ้าใครตั้งช็อตกาแฟไม่เป็นตาชั่งไม่มีนะครับ ไม่รู้วิธีแก้ไขปัญหาการไหลของน้ำนะครับ บางคนน้ำไหลเส้นใหญ่ไหลเร็วไหลโจ๊กเลยก็ยังไม่รู้ตัวนะ แล้วก็ชงขายแบบนั้นให้ลูกค้า นั่นหมายความว่าคุณกำลังชงไล่ลูกค้านั่นเองครับ หลายคนบอกว่ากาแฟทำไมไม่เข้มไม่ขมไม่หอมตามที่อย่างที่ต้องการนะครับ หรือขอคำแนะนำจากคนอื่นมา คนอื่นบอกว่าใช้กาแฟยี่ห้อนี้สิจะได้รสชาติดีจะได้หอมจะได้อร่อยนะครับ แต่ว่า เราก็ไปซื้อตามเข้ามา พอเอามาทำจริงๆ เอ๊ะทำไมมันไม่อร่อยตามที่เขาบอกนะ ฉะนั้นก็กลับมา เรียนรู้นะครับกลับมาฝึกปัจจัยต่างๆเหล่านี้โดยเฉพาะสำคัญที่สุดตอนเปิดร้านต้องตั้งช็อตกาแฟให้เป็นครับแล้วช็อตแรกห้ามขายเด็ดขาดนะ test ชิมบางทีนอกจากรสชาติจะไม่ได้แล้วอุณหภูมิก็ยังไม่ได้อีกให้เราใส่ใจรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้อร่อยกับบอยต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามใครอยากให้เราทำคลิปอะไรแนะนำต่อไปนะครับก็แนะนำคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ